สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยมาทำต้มจืดปลาแซลมอน เม็ดบัวและตำลึงนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะใส่น้ำนะคะ ลงไปห้าร้อยมิลลิกรัมเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมนะคะ ก็จะมีปลาปลาแซลมอนนะคะ ห้าร้อยมิลลิกรัมนะคะ ตำลึงห้าร้อยมิลลิกรัมค่ะ เม็ดบัวนะคะร้อยมิลลิกรัมนะคะ แครอทนะคะ ร้อยมิลลิกรัมค่ะ เอ่อเอ่อ ต้นหอมนะคะ สองต้นนะคะ ผักชีก็สองต้นค่ะเป็นคำนะคะ แล้วก็มีรากผักชีนะคะ แล้วกระเทียมค่ะสามรสนะคะ กระเทียมก็ เอ่อสามเกลอนะคะ ก็มีกระเทียมห้ากลีบนะคะ รากผักชีสองต้นนะคะ หั่นแล้วก็พริกไทยดำนะคะ พริกไทยดำยี่สิบเม็ดนะคะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชานะคะ รสดีหนึ่งช้อนชานะคะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ วิธีทำนะคะ พอเดือดนะคะ ก็ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ เกลือลงไปนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ปลาแซลมอนลงไปเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิทค่ะ ปลาแซลมอนหั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็ตำสามเกลอนะคะ มีกระเทียมรากผักชีนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ ตำลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่แครอทลงไปเลยนะคะ เม็ดบัวด้วยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตำสามเกลอลงไปเลยนะคะ ตำสามเกลอลงไปเลยค่ะ สามเกลอก็มีกระเทียมรากผักชีนะคะ แล้วก็พริกไทยดำค่ะ แล้วกระเทียมนะคะ ตำพอหยาบๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่สามเกลอลงไปเลยนะคะ ใส่สามเกลือลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสเลยนะคะ ปรุงรสก็จะมีรสดีรสดีนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ต้มปลาแซลมอน เม็ดบัวนะคะ แล้วก็ ตำลึงนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ สามรสนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ปล่อยให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่ ตำลึงลงไปเลยค่ะ ห้าร้อยมิลลิกรัมใส่ลงไปเลยนะคะ ต้มปลาแซลมอน ต้มจืดปลาแซลมอน เม็ดบัวแล้วก็ตำลึงนะคะ ต้มเพื่อสุขภาพนะคะ ใส่พริกไทยดำด้วยค่ะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ สองช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะมีรสชาติเค็มนิดนะคะ หวานนิดหน่อยนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีแล้วก็ค่อยตักขึ้นให้มันเดือดให้มันเข้ากันนะคะ ให้ปลาแซลมอนสุก เม็ดบัวสุก แล้วก็ ตำลึงสุกนะคะ แครอทด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ตักใส่จานเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยค่ะ ต้มปลาแซลมอน กับเม็ดบัวแล้วก็ตำลึงนะคะ ต้มจืดนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ ต้มจืด ปลาแซลมอนนะคะ ต้มจืดปลาแซลมอน และเม็ดบัวนะคะ กับตำลึงนะคะ ต้มจืดปลาแซลมอน น่าทานมากเลยค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ต้มจืดปลาแซลมอนนะคะ กับเม็ดบัวแล้วก็ตำลึงค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เติเอ่อตักเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ จะมี ต้มจืดปลาแซลมอนกับเม็ดบัวแล้วก็ตำลึงค่ะ มีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ปลาแซลมอนเป็นชิ้นๆนะคะน่าทานมากเลยค่ะ ต้มจืดเม็ดบัว กับตำลึงนะคะ ปลาแซลมอนนะคะน่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่ผักชีต้นหอมลงไปเลยค่ะ ผักชีนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ต้นหอมก็ใส่ลงไปเลยนะคะสองต้นนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ ต้มจืดปลาแซลมอนกับเม็ดบัวแล้วก็ ตำลึงค่ะน่าทานมากเลยค่ะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ต้มจืด ต้มจืดปลาแซลมอนกับเม็ดบัวแล้วก็ตำลึงค่ะน่าทานมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มจืด ปลาแซลมอนจะเป็นลักษณะนี้นะคะตำลึงนะคะแล้วก็เม็ดบัวนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มจืดปลาแซลมอนค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะครัวไทยหวานระรื่นได้ทำต้มจืดปลาแซลมอนเม็ดบัวและตำลึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ทั่วโลกช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะ